กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Grandpa's Wish หรือแปลไทยเลยคือ ความปรารถนาของปู่ ภาพของมังงะได้ตัดมาหาเพอร์ซิวัล คุณปู่ และจากนั้นปู่ของเพอร์ซิวัลวาฮีเนี่ยก็ได้ยักหน้า ทำให้ในตอนนี้แอนเนี่ยตกใจมาก เดี๋ยวนะเพอร์ซิวัลพูดว่าคุณปู่งั้นเหรอ หมายความว่ายังไงกัน และจากนั้นนาซีนก็ได้พูดต่อ ฉันจำได้ว่าเขาเคยบอกว่าปู่เขาน่ะเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วจากนั้นตัวของเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้หันไปหันมา คุณปู่ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคนตรงหน้าเป็นใคร แต่เหมือนสิ้นสุดคำพูดนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครตอบกลับอะไรมา เพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดต่อ ใคร มีใครที่อยากให้คุณปู่นะกลับมาที่คาเมลอตงั้นเหรอ การทำแบบนี้นะมันแย่มาก พวกนายไม่รู้หรือยังไง และจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เดี๋ยวก่อนสิเพอร์ซิวัลคือพวกเราทุกคนนะไม่รู้จักปู่ของนายด้วยซ้ำ และจากนั้นกาเลตเนี่ยก็ได้พูดเสริม อ่า พวกเราทุกคนไม่มีใครรู้จักปู่นายอยู่แล้ว ตัวฉันแค่เอาทักษะในการเรียกวิญญาณมา และฉะนั้นเมื่อเขาปรากฏตัวมา ตัวฉันก็แค่ได้คุยกับเขานิดหน่อยก็แค่นั้น และเหมือนเขาก็อยากคุยกับนายเช่นกัน สิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้เหงื่อตกก่อนที่เขาน่าจะหันมาหาปู่อีกครั้ง เพราะเพราะฉะนั้นแล้ว และฉะนั้นปู่เขาก็ได้ตอบกลับอ๋อ นี่ปู่เองนั่นแหละ และฉะนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็น้ำตาคลอ ตัวเขาเนี่ยได้วิ่งไปหาปู่เขา คุณปู่ และจากนั้นตัวของเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้หยุดนิ่งทำให้ในตอนนี้ปู่เขาเนี่ยก็ได้ถามกับเพอร์ซิวัลเป็นอะไรงั้นเหรอ และจากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้จับดาบพร้อมกับอาการมือสั่น คือว่าตัวผมรู้แล้วว่าผมเนี่ยไม่ใช่หลานที่แท้จริงของปู่ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วปู่เนี่ยก็ไม่ได้มีหลาน ตัวผมเองเนี่ยเกิดมาทางที่ไม่ควรเกิดขึ้นถูกไหมล่ะครับ สิ้นคำพูดนั้นตัวของปู่เขาเนี่ยก็ได้เงียบพักหนึ่งก่อนที่ปู่นั้นจะพูดออกมา นั่นนะก็ถูกแล้ว เพราะว่าตัวหลานเองไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้นแล้วพวกเราทั้งคู่นะจึงไม่ได้มีสายเลือดที่มันเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันอยู่แล้ว แต่ว่านะ ยังไงแล้วหลานก็ยังคงเป็นหลานที่น่ารักของปู่อยู่ดีนั่นแหละรู้ไหม ดังนั้นแล้วจะมีใครอื่นอีกได้ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่ที่รู้จักหลานมาชีวิตของปู่นะก็ยิ่งสมบูรณ์ และก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มันแลเป็นชีวิตมากกว่าที่เคยเป็นอีกรู้ไหม เพอร์ซิวัลที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็น้ำตาคลอ จริงเหรอ และจากนั้นปู่เขาก็ได้ตอบ <laughs> แล้วปู่จะไปโกหกทำไมกันเล่า เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดย้ำอีกครั้ง จริงจริงใช่ไหมเนี่ย และจากนั้นปู่เขาเนี่ยก็ได้ทำท่าตอบกลับด้วยความจริงใจ <laughs> มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว แล้วว่าแต่ว่าตอนนี้หลานสูงเท่าไหร่ล่ะ แล้วหลานอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่หลานเติบโตได้ขนาดไหนกัน และเหมือนขณะที่สองคนนี้นั้นกำลังพูดคุยอย่างมีความสุขภาพก็ได้ตัดมาหากเวน และเข้าขากันได้ไวจังนะ ที่สั้นเนี่ยก็ได้พูดต่อ เล่นเอาฉันอยากเจอคุณปู่อีกครั้งหนึ่งเลย ดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดกับกาเลตเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องขอบคุณนายมากกาเลตตัวของกาเลตน่ะถึงกับเหงื่อตก พลังเวทฉันแทบจะหมดหลอดอยู่แล้ว และก็ได้ตัดมาหาปู่วาฮิดอีกครั้ง แน่นอนว่าปู่นะรักหลานมากอยู่แล้ว เพราะว่าหลานน่ะคือแก้วตาดวงใจของปู่ เช่นเดียวกันกับดิโอโดล่า สิ้นคำพูดนั้นทำให้ทุกคนตอนนี้เนี่ยถึงกับเงียบ แล้วจากนั้นเสียงของปู่วาฮีก็ได้พูดอีกครั้ง เพอร์ซิวัล ปู่อยากจะขอร้องอะไรหลานหน่อยได้ไหม คือว่าหลานพอจะช่วยให้เด็กคนนั้น กลับมาเป็นแบบเดิมได้ไหม ตัวเขาในตอนนี้นะกำลังร่วงตกลงสู่หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง ความมืดมิดทุกอย่างกำลังกลืนกินจิตใจเขา ดังนั้นแล้วตัวเขานะอาจจะไม่สามารถกลับมาที่โลกแห่งนี้ได้อีกก็ได้ จากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็รีบปฏิเสธ ไม่ ตัวผมเนี่ยผมไม่สามารถทำได้จริงๆ ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นคำขอของปู่ก็ตาม แต่แบบนี้ผมเนี่ยก็ไม่สามารถรับได้อยู่ดี ปู่เขาที่ได้ฟังเนี่ยก็ไม่โกรธ อ่าก็ตามใจหลาน เพราะว่าปู่ก็รู้ดีว่าในตอนนี้เดียโดล่ารู้สึกยังไง ตัวเขาคงจะเหงา เขาโดนทอดทิ้ง และเขาก็สูญเสียความเป็นตัวเอง ตัวเขาสูญเสียทั้งลุง พ่อและเพื่อนๆ ดังนั้นในตอนนี้ตัวเขานะจิตใจไม่ปกติอยู่แล้ว ความอ่อนแอนะกำลังกลืนกิน เพอร์ซิวัลที่ได้ฟังเนี่ยก็ไม่ตอบอะไร และจากนั้นปู่เขาก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง ขยี้ความชั่วร้าย ช่วยเหลือผู้อ่อนแอ และจากนั้นก็เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องคนสำคัญ <laughs> เหมือนว่าเพอร์ซิวัลหลานยังจำได้งั้นสินะ จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ตอบ แน่นอน เพราะว่าปู่น่ะพูดให้ฟังทุกวันเลยนี่นะ และจากนั้นปู่ก็ได้พูดอีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วปู่นะคงจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว ทุกอย่างมันนึกขึ้นอยู่กับว่าหลานอยากจะทำยังไง บางทีแล้วต่อให้หลานจะโกรธมากแค่ไหน หลานก็ลองลองถามสองคนนั้น ที่หลานโกรธแทนเขาดูดู สิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้หันมาหาแอนกับนาซีน พวกนายน่ะคงจะผ่านอะไรกันมาเยอะเลยถูกไหมล่ะ แต่แล้วตัวของแอนก็ได้พูดแทรกขึ้นมา ที่ปู่นายพูดมานะถูกแล้วทำให้ในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยถึงก็เหวอและนาซินก็ได้พูดต่อ พวกเราทั้งคู่น่ะสบายดีเพอร์ซิวัล เพราะฉะนั้นแล้วตัวนายไม่ต้องคิดมากขนาดนั้น ทำให้ในตอนนี้เพอร์ซิวัลที่ได้ฟังเนี่ยก็ถือเหงื่อตก แต่ว่าแอนนาซีน แล้วจากนั้นปู่เขาก็ได้พูดแทรกขึ้นมา ปู่ว่าแล้วว่าหลานต้องมีคนดีๆอยู่รอบตัว ว่าแต่หลานน่ะชอบคนไหนมากกว่ากันเหรอทำให้ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยถึงกับนิ่ง ส่วนเพอร์ซี่เนี่ยก็ทำเป็นตีมึน ผมก็รักเพื่อนของผมทั้งสองคนมาก ทำให้ปู่เขาเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ แล้วว่าแต่ว่าเพอร์ซิวัลการที่เราจะโกรธใครสักคนนะมันไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร แต่ว่าที่สำคัญยิ่งกว่าเลยคือ ตัวหลานต้องลืมความรู้สึกของพวกเขาที่รู้สึกอยู่ด้วย อ๋อ จะว่าไปแล้ว ดอนนี่ ตัวฉันก็ต้องขอบคุณนายจากใจจริง เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ความคิดที่นายได้เป็นคนริเริ่ม ตัวฉันคงไม่สามารถพบกับหลานชายแบบนี้อีกครั้งแล้วถูกไหม ดอนนี่เนี่ยก็ได้ชี้ไปหากาเลตคือทั้งหมดต้องขอบคุณกาเลตครับ วาฮีก็ได้พูดต่อ ขอบคุณมากเช่นกันกาเลตแต่ว่าความคิดที่ว่าฉันอยากขอบคุณนายจริงๆก็ยังไม่เปลี่ยนไปดอนนี่ ทำให้ดอนนี่เนี่ยถึงกับเกาหัวแก้เขิน คือว่าผมน่ะทำอะไรเพอร์ซิวัลไม่ได้มากนักหรอกครับ แล้ววาฮีก็ได้พูดต่อ ตัวเจ้าเองน่ะเป็นคนใจดี ลึกๆแล้วตัวเจ้าน่ะหัวเราะควบคู่กับเพอร์ซิวัลตลอดหลั่งน้ำตาด้วยกันเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเจ้าได้อยู่กับเพอร์ซิวัลตัวของเขาน่ะจะเป็นตัวเองทำให้ตัวฉันน่ะดีใจมาก เพราะว่าเจ้าคือคนแรกที่ได้พบกับเพอร์ซิวัลในวันที่เขาโดดเดี่ยว และฉันก็หวังว่าหลังจากนี้ ทั้งคู่จะยังคงสนิทกันนะ ดอนนี่เนี่ยก็ได้ยิ้มแก้เขิน เฮ้ย คือว่ามันจะชมเกินไปหน่อยแล้วมั้งครับเนี่ย แล้วจากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ไม่รอช้าตัวเขาได้วิ่งเข้ามากระโดดหาดอนนี่ ดอนนี่ คือว่าฉันขอโทษเกี่ยวกับเรื่องตอนนั้น ฉันพูดจาหยาบคายกับนายจริงๆนั่นแหละ ดอนนี่เนี่ยก็ได้ตอบกลับ เอ้ย แค่นี้ไม่เป็นไรนะพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วนายจะมากอดฉันทำไมกันล่ะเนี่ย คนเราอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกันบ้างที่จะหงุดหงิด ดังนั้นแล้วนายนะเลิกกอดฉันเลยเฟ้ย แล้วจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้หันมา จะว่าไปแล้วคุณปู่เดี๋ยวผมจะแนะนำสมาชิกทุกคนให้รู้จัก คุณคุณปู่ เมื่อปู่วาฮีได้หายไปก็ถึงเวลาตกดึกทุกคนนั้นกำลังหลับนอนกันอยู่ เพอร์ซี่เนี่ยก็กำลังนอนคิดอยู่คนเดียว ตัวเขาน่ะสูญเสียทั้งพ่อสูญเสียทั้งเพื่อนไป หัวใจของเขาในตอนนี้นะมันอ่อนแอและก็โดดเดี่ยว จากนั้นตัวของเพอร์ซี่ที่ถึงพูดนั้นเนี่ยเขาก็ได้พูดออกมา ขจัดความชั่วร้ายและช่วยเหลือผู้อ่อนแอ แต่เหมือนคำพูดเขาเนี่ยทำให้ดอนนี่ตื่นเหรออ่ะเมื่อเมื่อกี้นายพูดอะไรป้าเพอร์ซิวัลแล้วจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดอีกครั้ง อ่ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่เหลือฉันลุยเอง และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ได้จบลงไป ถึงแม้มังงะในตอนนี้จะไม่ได้ดูเดือดดันดูดูดูเดือดเดือดดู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 เดือดเดือดดูดู แต่จะมีเพียงแค่การ talk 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 สไตล์แบบ coaching ก็ตามนะฮะ แต่ก็เป็นอีกตอนที่รู้สึกว่ามันอบอุ่นหัวใจนะครับผมอ่ะและก่อนจากกันไปก็ต้องขอบคุณคน donate ในเดือนนี้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือผู้ที่ไม่ต้องการระบุตัวตนแล้วก็คุณโนนนะครับที่เขียนว่า N O N E นะฮะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึงนะครับคือมังงะเนี่ยผมไม่ได้จะงดลงหรอกแต่ว่าผมคิดว่าเออถ้าเกิดผมทำสมาชิก แล้วคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะดูล่วงหน้าได้หนึ่งตอนเนี่ยคิดว่าโอเคกันไหมหรือว่าเอ้ยจริงๆแล้วก็ดูพร้อมๆกันนี่แหละ แต่ว่าใครอยากสนับสนุนก็ donate ก็คิดยังไงก็สามารถบอกกันได้นะ แต่ว่าคนที่ไม่เป็นสมาชิกเนี่ยก็รับชมปกติไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่าง อะไรอย่างเงี้ยโอเคลอง comment ให้หน่อยแล้วกันนะ คือผมคิดไม่ออกนะครับผมบางทีก็ต้องถามความเห็นจากหลายๆฝั่งนะครับ และถ้าเกิดใครต้องการ donate นะฮะก็มีทั้ง EASYDONATE และ TIPME นะครับผมถ้าเกิดทาง EASYDONATE Donate ปุ๊บเข้าบัญชีผมปั๊บเลยนะฮะกดปุ๊บโอนปั๊บกดปั๊บโอนปุ๊บปุ๊บโอนปุ๊บปุ๊บโอนปั๊บก็ปั๊บก็ปุ๊บปุ๊บโอนแล้วก็ก็ไปกดครับ